Welcome to Mumbai India 2024 ก็อย่าลืมนะครับ subscribe ด้วยนะครับผมเขามองหน้านะ โอ้ย wow so beautiful guys oh my gosh hello namaste Alichawa Akila
This is you.
Yeah, me. I don't speak Hindi.
You.
Come on. <laughs> เหนื่อยนะครับผม Sorry namaste Oh, it's okay, I'm recording. Sorry brother. กับปีบาร่านะปะกับ later brother.
No, this one didn't out.
เขากำลังตามผมเรื่อยๆ จริงๆ มันจะมี yeah, nice to meet you.
Welcome. Hi.
<laughs> ไอโรงแรมนี่คือสวยมาก100กว่าปีที่ผ่านมานะครับ โอเค I have to go right now, so เขาบอกให้นั่งไป Marine Drive นะครับทุกคน Sorry โดดแบบคนอินเดียนะครับ เกือบไม่รอดทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมจะไปชายหาดนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงดี ตามเขามานะครับ <laughs> เขามาจากไหนไม่รู้ เขามองหน้านะ โอ้ย wow so beautiful guys oh my gosh Hi guys ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Marine Drive นะครับที่มุมไบเป็น coast ชายฝั่งที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับของมุมไบเลยนะครับ แล้วก็คือผมอาจจะพูดแบบหอบๆหน่อยนะทุกคน คือสถานีอยู่นู่นนะครับ ข้ามถนนมาเมื่อกี้ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ผมว่ามันเป็น coast นะฮะทุกคนเนี่ยชายฝั่ง Hello namaste what's your name? Sorry, say that again. Alichawa Akila. <laughs> Difficult, yeah.
Famous YouTuber.
Me, I'm not famous, yeah, just a new one, yeah. I'm from Thailand.
Where are you? Thailand.
Yeah.
Nice to meet you.
Ah, nice to meet you, brother. เดี๋ยวเขาขอนี่นะแป๊บนึงนะครับผม Are you in Mumbai?
हाँ.
I'm from Mumbai.
3,000 subscriber.
<laughs> Yeah, thank you very much, brother. I'm just a new one, yeah, but I love India, yeah. This is the first time of me, yeah, coming to India.
This is you.
Yeah, me. It's me. <laughs>
अच्छा हाँ, हिंदी मतलब इसे मेरे को समझ में बोलने को जमता नहीं।
I don't speak Hindi.
You.
I can't.
Okay.
Yeah.
एक photo.
Oh, yeah. Why not? Yeah, come on.
अरे
I think this way, brother. Ah, come on. <laughs> Have a nice day.
Okay, bye.
Yeah.
Have a nice.
ทุกคนครับเขาแบบทักทายนะครับผม อันเนี้ยเป็นปกติของคนอินเดียมากนะครับ น่ารักนะฮะ Yeah, they are so cute. They are so good. Hello. ก็เขาก็จะทักทายเรื่อยๆ ใช่ เหนื่อยนะครับผม คือช่วงนี้มันกำลังแบบแสงเย็นๆ อันนี้ผมตัดเสียงแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ จะบอกว่ามาถึงอินเดียสิ่งที่ตกใจคือ TikTok ถูกแบนครับ เพราะฉะนั้น TikTok ใช้ไม่ได้ก็เลยทำให้แบบ 18 29 นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปที่จุดถัดไปนะครับผมนั่งชมวิวอะไรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปที่ Gateway of India นะครับ ถ้าใครดูแผนที่เนี่ย มุมไบมันจะอยู่ติดทะเลแบบนี้เลยนะครับทุกคน Namaste. <laughs> Sorry, Namaste. <laughs> Mumbai, I love Mumbai.
Hi guys นะครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ทางเข้าของเอมุมไบ Gateway of India นะครับผมที่มุมไบนะครับผมตรงนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเหมือนโรงแรมนะครับผม น่าจะโรงแรมนะทุกคนสวยมากแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคนร้อนมาก <laughs> โคลาบานะครับโคลาบาเอา it's okay, I'm recording, sorry brother. <laughs> เขาจะขัดรองเท้าเอาไหมทุกคนก็คือผมอยู่ที่โคลาบา police station ตอนแรกจะบอกกับปีบาร่านะโคลาบาไอตรงข้างหลังนี้เป็นเหมือนโรงแรมนะครับ ซึ่งแบบ so gorgeous นะครับ สวยมากทุกคน Excuse me, where's the entrance? โอเค thank you. ทุกคนครับ สรุปอันนี้เป็นป้อมตำรวจไม่ใช่ครับ Oh, it's not, brother. Thank you very much. <laughs> Namaste. <laughs> ปะกลับล้อเล่น <laughs> นี่นะครับทุกคนในทางเข้ามันก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปเดินไปคนละทางเลยทุกคนตอนนี้ไม่เป็นไรครับ Entry นะครับ เข้าตรงนี้ Welcome to Gateway of India.
50 rupees.
50 rupees.
Print out.
<laughs> Later, brother.
No, this one print out.
I record video first and then yeah. เขากำลังพยายามให้เราแบบ <laughs> โอ้ทุกคนหัวเปียกมากทุกคนตอนนี้นะครับเขากำลังตามผมเรื่อยๆ ทุกคนเขาแบบยังอยู่โรงแรมฝั่งนู้นนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูมันชื่อ Taj Mahal Palace Mumbai ซึ่งเป็นโรงแรมที่แพงมากนะครับ โอเค ระหว่างเดินนะทุกคนก็คือเมื่อกี้ผมมาลงแท็กซี่ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วทุกคนเห็นไมค์ไหมครับเนี่ยไมค์ตัวเนี้ย
Hi sir, you are making vlog?
จริงๆมันจะมี yeah, namaste.
Your vlogger name? Vlog ID name?
Numthewalker, numthewalker.
Nom Diwakar.
Yeah, it is the long name, yeah.
So you are YouTuber.
Yeah, but just the beginner one.
That's what I'm saying. You're shooting like you came to Mumbai first time.
Oh. Ah, yeah, for the first time, yeah. But I need to come back here again. Nice to meet you.
Welcome.
<laughs> Local people from Mumbai.
Nice.
Say hi.
Hi.
<laughs> Thank you.
If you don't know something, we'll take you to some good good place. We know very good place. We can shoot them.
Ah, I see.
Yeah.
Okay.
We are now going to Mahalakshmi Haji Ali.
I went there. I just went there.
Yeah, you gone to Haji Ali?
Yeah.
We are going over there, and we know also like two, three places in Mumbai.
<laughs> Yeah, I went there. Yeah.
We so you are.
Okay, but maybe it's later, brother.
Mm-hmm.
Yeah. So sorry. I have to take a photo around. Yeah, take video around. Yeah, thank you for your kindness.
Thank you so much, sir.
Yeah, thank you.
Bye.
Yes.
Nice that you are.
Yeah ก็คือเขามาชวนเหมือนไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าวันนี้คือยังไม่มีอารมณ์ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะผมพาเข้ามาใกล้ตัว Gateway of India เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอโรงแรมนี่คือสวยมาก จะบอกว่าใครแบบมีตังค์นะครับผมแนะนำนะฮะคิดว่าน่าจะหรูมากแน่นอน ผมว่าผมถ่ายฝั่งนี้ดีกว่า เอาตรงกลางเลยแล้วกันนะทุกคน <laughs> เล่าให้ฟังนะ มุมไบเนี่ยชื่อเดิมมันชื่อบอมเบย์นะครับ ใครได้ยินชื่อบอมเบย์บอมเบย์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนอินเดียบางคนก็ยังเรียกว่าบอมเบย์อยู่ ส่วนไอ้ Gateway of India นะครับสร้างขึ้นตอนปี 1924 นะครับเพื่อต้อนรับ King George ที่ 5 นะครับจากอังกฤษนะฮะ100กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็คือถ้าใครมาเนี่ยก็ต้องมาคือไม่มาก็ไม่ถึงมุมไบอะครับ อันนี้คือโรงแรมทัชมาฮาลเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะไปตลาดนะครับเป็นโคลาบามาร์เก็ตนะครับผมอยู่แถวนี้ครับ เท่าที่search ดูใน map นะครับผมมาได้นะครับผมประมาณนี้ <laughs> โอเค guys, don't forget to subscribe my channel หนุ่ม the Walker นะครับ ก็จะมีพี่ๆเขามาทักทายเยอะนะครับ <laughs> โอเค I have to go right now, so yeah, see you guys นะครับ เดี๋ยวจะไปโคลาบามาร์เก็ตนะครับผม ประมาณนี้ See you guys, yeah.
Things realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up.